สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนเด้อมากินข้าวนำยายแก้วด้วยจ้า เมนูปลาทูจ้า แล้วก็ไข่ทอด น้ำพริกแจ่วจ้ะ แจ่วมะนาว แล้วก็อันบักแตงจ้ะพี่น้อง แตงกวา มาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำพริกผักต้ม ยายแก้วปวดหัวหลายๆ แก้วก็เลยใส่อัน มาเด้อพี่น้องเด้อ อร่อย กบ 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 ย่านจะก้างออกไป เขากับปลาต้องระวัง มาจ้ะ กินนำกัน ผัก ปลาทู ไข่ทอด พริกป่น มาเด้อจ้ะ บ๊ายบาย